ความเร็วสูงไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่มันคือก้าวย่างของอนาคตไทย ความคืบหน้าของทางรถไฟความเร็วสูง สัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และกุดจิก โคกรวด ปัจจุบันงานโยธาในสัญญานี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ติดตามภาพจริง จากพื้นที่จริง กับความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนึ่งในโครงการคมนาคมที่สำคัญของไทยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนเดินทางมาที่สถานีรถไฟลาดบัวขาว ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างสถานีคลองไผ่กับสถานีบ้านใหม่สำโรง ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เราก็จะพามาอัปเดตดูความคืบหน้าของการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ในสัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และกุดจิก โคกรวด ว่าตอนนี้เนี่ยงานก่อสร้างไปถึงไหน แล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราพาไปทุกที่แบบจัดเต็มนะคะ จากภาพมุมสูงเนี่ยเราก็จะเห็นตอม่อของทางรถไฟความเร็วสูงที่ก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง ในบริเวณย่านสถานีรถไฟลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มุมนี้นะคะ ไกลๆตรงนู้นค่ะ ก็จะเห็นจุดบรรจบของโครงสร้างรถไฟความเร็วสูง ที่กำลังพาดผ่านเหนือถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อย่างสวยงามเลยนะคะ หันกลับมาฝั่งด้านนี้ค่ะ ขวามือก็จะเป็นสถานีรถไฟลาดบัวขาว เป็นสถานีที่ให้บริการรถไฟทางไกลตามปกติ โดยเส้นทางรถไฟทางไกลจะวิ่งขนานไปกับแนวเสาตอม่อของรถไฟความเร็วสูงที่กำลังก่อสร้าง และเมื่อมองไปทางด้านหน้า ก็จะเห็นเครื่องจักรสีแดงขนาดใหญ่ ที่มีหน้าที่ต่อชิ้นส่วนโครงสร้างเซกเมนต์ของทางรถไฟความเร็วสูงอย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการสร้างทางยกระดับให้แข็งแรงและปลอดภัย พร้อมรองรับการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงในอนาคตอันใกล้ค่ะ และอีกไม่นานโครงสร้างทางรถไฟความเร็วสูงบริเวณย่านสถานีลาดบัวขาว ก็จะต่อชิ้นส่วนโครงสร้างเซกเมนต์ครบสมบูรณ์ค่ะ ทีมงานโยธาทำงานต่อเนื่องไม่มีวันหยุด จึงทำให้ตอนนี้งานโยธาในสัญญาที่ สามขีดสี่ นี้ใกล้แตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เหลืออีกเพียงไม่กี่จุดเท่านั้น เราก็จะได้เห็นภาพโครงสร้างชัดเจนและสมบูรณ์ในเร็วๆนี้นะคะ เครื่องจักรเดินหน้า โครงสร้างก็ก้าวไกล สองข้างทางยังเห็นภาพของธรรมชาติ ทั้งภูเขา ผืนป่า และทางรถไฟทางไกล ที่วิ่งขนานไปกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูง จากสถานีรถไฟลาดบัวขาว ปลายทางต่อไปคือสถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรง อีกหนึ่งจุดสำคัญของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ สถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรง ตั้งอยู่ระหว่างสถานีลาดบัวขาว และสถานีหนองน้ำขุ่นค่ะ อยู่ในเขตตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญบนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายอีสานนี้นะคะ ที่สถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรง ก็จะพบกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงระดับภาคพื้นดินค่ะ จุดเชื่อมต่อสำคัญบนเส้นทางสู่อนาคตเดินทางของไทย ที่นี่ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนจากทางรถไฟความเร็วสูงแบบยกระดับ สู่ทางรถไฟความเร็วสูงระดับภาคพื้นดินค่ะ ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ สามขีดสี่ ก็จะมีระยะทางรวม สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร เป็นทางรถไฟระดับภาคพื้นดิน สิบสี่จุดหนึ่งสอง กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับ ยี่สิบสามจุดสามสาม กิโลเมตรนะคะ ในมุมสูงนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าโครงสร้างทางรถไฟความเร็วสูงที่เป็นทางยกระดับเนี่ยกำลังค่อยๆลาดระดับลง สู่ทางรถไฟระดับภาคพื้นดิน บริเวณหน้าสถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ งานก่อสร้างในสัญญาที่ สามขีดสี่ คืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้ามากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และกำลังมุ่งหน้าสู่การแล้วเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเร็วๆนี้อีกไม่นานนะคะ งานโยธาทั้งหมดในสัญญานี้ก็จะเสร็จอย่างสมบูรณ์ค่ะ หันกลับมาทางด้านนี้นะคะ จะเห็นสถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรงอยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นสถานีในเส้นทางรถไฟทางไกล โดยแนวทางรถไฟทางไกลเนี่ยจะขนานไปกับแนวทางรถไฟความเร็วสูงระดับภาคพื้นดิน ซึ่งกำลังก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง แนวทางรถไฟความเร็วสูงฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะมุ่งหน้าสู่สถานีหนองน้ำขุ่น ก่อนที่จะปรับระดับจากทางรถไฟระดับภาคพื้นดินไต่ระดับสู่ทางรถไฟยกระดับที่เห็นอยู่ไกลลิฟต์ข้างหน้าค่ะ ไปเดินทางกันต่อเลยค่ะ เราจะไปกันที่สถานีรถไฟหนองน้ำขุ่น อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมากันค่ะ มาถึงสถานีรถไฟปุ๊บ ก็เจอกับขบวนรถไฟสินค้าบรรทุกปูนแล่นเข้าสถานีรถไฟหนองน้ำขุ่นพอดีเลยค่ะ จังหวะแม่นเหมือนนัดกันไว้เลยนะคะ ขบวนรถสินค้าบรรทุกปูนแล่นผ่านใต้โครงสร้างทางรถไฟความเร็วสูง กลายเป็นภาพตัดกันอย่างลงตัวของปัจจุบันและอนาคตที่สวยงามในมุมมองเดียวกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดตัดทางรถไฟทางด้านหน้ากันค่ะ ไปเก็บภาพมุมสูงบริเวณนั้นให้ได้รับชมกันแบบชัดๆด้วยค่ะ จุดตัดทางรถไฟตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟหนองน้ำขุ่นมาประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ มองไปเนี่ยก็จะเห็นตอม่อทางรถไฟความเร็วสูงเรียงรายเป็นแนวเลยนะคะ บริเวณนี้เป็นภาพที่บอกเล่าถึงอนาคตของการเดินทางที่กำลังมาถึงจริงๆ สวยงามตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเลยค่ะ จากมุมสูงตรงนี้คือดีมากเลยค่ะ เราจะได้เห็นขบวนรถสินค้าบรรทุกปูน ที พี ไอ ขบวนที่ ห้าหนึ่งเจ็ด จอดรออยู่ที่บริเวณสถานี หลังจากที่เพิ่งเข้าทางหลีกไปเมื่อสักครู่ ถือว่าเป็นภาพที่น่าสนใจสำหรับคนรักรถไฟเลยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมมากๆค่ะ การต่อชิ้นส่วนโครงสร้างเซกเมนต์ทางรถไฟยกระดับบริเวณสถานีหนองน้ำขุ่นก็ได้ดำเนินการติดตั้งโครงสร้างเสร็จแล้วนะคะทำให้เรามองเห็นอนาคตของระบบรางความเร็วสูงที่กำลังจะเข้ามาใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นแบบนี้แล้วก็อดตื่นเต้นที่จะได้ใช้บริการในอนาคตไม่ได้เลยค่ะ โครงการรถไฟความเร็วสูงในสัญญานี้ก็จะอยู่ในสัญญาที่ สามขีดสี่ ค่ะ ช่วงลำตะคองสีคิ้วและกุดจิกโคกกรวด ลักษณะงานก่อสร้างในสัญญานี้นะคะ ก็จะเป็นคันทางรถไฟระดับภาคพื้นดินระยะทาง สิบสี่จุดหนึ่งสอง กิโลเมตร ทางรถไฟยกระดับระยะทาง ยี่สิบสามจุดสามสาม กิโลเมตร รวมระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตรค่ะ มีอาคารและสิ่งปลูกสร้าง รองรับงานระบบรถไฟฟ้า แปด แห่ง มีงานสถานีเดิม งานปรับปรุงย้ายถนนเดิม งานระบบระบายน้ำ งานรื้อย้ายสาธารณูปโภคต่างๆ และงานอื่นๆที่จำเป็นสำหรับโครงการ มูลค่างานก่อสร้างนะคะ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทถ้วน ผู้รับจ้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน เรายังคงอยู่กับการเดินทางบนเส้นทางรถไฟที่น่าตื่นตาตื่นใจ หลังจากที่เราพามาดูจุดตัดทางรถไฟบริเวณสถานีหนองน้ำขุ่นกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังมุ่งหน้าต่อไปยังอีกหนึ่งพิกัดสำคัญ นั่นก็คือจุดตัดรถไฟความเร็วสูง ที่พาดผ่านถนนหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง กันค่ะ โครงสร้างทางรถไฟความเร็วสูงแบบยกระดับพาดผ่านถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง และแนวทางรถไฟทางไกลที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงจุดตัดนี้เนี่ยก็จะอยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟสีคิ้ว อ่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะคะ ที่เส้นทางเก่าและเส้นทางใหม่เนี่ยมาเจอกัน และถ้ามองจากฝั่งนี้นะคะ เส้นทางนี้เนี่ยก็จะมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เตรียมตัวเดินทางต่อค่ะ จากบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดหมายต่อไปของเราก็คือสถานีรถไฟสีคิ้ว ตามมาดูกันนะคะ ว่าที่นั่นเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจมั่ง ไปเลยค่ะ ที่นี่คือสถานีรถไฟสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จุดหนึ่งบนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนปัจจุบัน โครงสร้างทางรถไฟแบบยกระดับในบริเวณสถานีก็ได้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการเตรียมติดตั้งองค์ประกอบอื่นๆนะคะ เพื่อพร้อมรองรับการเดินทางในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะงานโยธาในสัญญาที่ สามขีดสี่ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ลำตะคองสีคิ้ว ไปจนถึงกุดจิกโคกกรวด คืบหน้าไปมากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ใกล้จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปทุกทีแล้วนะคะ จากสถานีรถไฟสีคิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จุดสิ้นสุดของโครงสร้างทางรถไฟความเร็วสูงแบบยกระดับที่ทอดยาวมาจากสีคิ้ว ไปดูกันเลยค่ะ ทางรถไฟยกระดับฝั่งนี้นะคะ ก็มาจากสถานีรถไฟสีคิ้วค่ะ ทอดยาวมาตลอดทางเลย แล้วก็มาสิ้นสุดตรงนี้ค่ะ กลายเป็นทางรถไฟความเร็วสูงระดับภาคพื้นดินต่อไป และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงในสัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคอง สีคิ้ว และกุดจิกโคกกรวด เส้นทางนี้กำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตจุดอื่นๆต่อในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ